ไม่แต่ว่าเรามีลานอยู่
หัวนกปากข้างนู่น
ดอกมันนั่นบ่
มันเป็นจุก
หัวมันเออ
เป็นจุกเป็นหงอน
อันนี้อย่าง
มันขุดเขา
ขึ้นไป
หนูก็ไปหนูก็ไปกัดก่อนล่ะแม่หนูก็ไปกัดก่อน
ตัวคือ คือใส่ประคอเนี่ย เว้ยเนี่ยมันมักต้นนั่นน่ะเจ้าเสียงไว้ดีๆเป็นหยัง
เออไปกัดมันบ่ทันได้เป็นอีหยัง
ก็ถามพญาแล้วก็ตรวจสอบแล้วพญาเจ้าเห็นบ่เห็นว่าซั่นยายวัดเสียงไว้ว่าซั่นเจ้าไปหาไม่ข่อยเลยได้มาตะกลางโอ้ย
นั่นละแงนกินก้าง
เพราะมันกลางน้อยๆทอปมือนี่แม่มาพาดังไฟเลยตัวนั้นแม่
นั่นละ ข้ายำ ข้ายำกินรสยำอมก็ได้ตัวอมขึ้นหางแหงก็ได้ตัว
เลื่อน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 
เออเออ
เดี๋ยวก็บอกว่าพ่อเกียนั่นแล้วบ่มีนั่น
เลื่อนเลื่อนนั่นมา มือเบื่อแล้ว
เอาเงี้ยเรามาสิแม่ก็สร้างแล้วเป็นแม่หัวหน้ายาเบิดเราสิตายยาเราวางอะไรตัว ขาดยาวางสิเจ้าก็ไปอุบลน้ำแก่กันเมื่อวาน
คุณแม่ อันตัวบ่ใหญ่ โอ้ยข่อยกัดแขนอยู่แขน อันพ่อใหญ่ซักเห็นบ่ทีมงานเรา
โอ้
เออเจ้าก็ไปขอพระเยซูกัน
มาหากัน
แล้วนี่ขายบ่วะ
เว
อยากว่าเขาเจ้าสูบทีมงานเขาเจ้า
้ยก็สิอึดสิอยากสิแล้วยิ้มปุยปุยอยู่มาได้ก็ได้
เออเว้าดีก็หยังกินเบียร์
อืม เว่าดีเว่าม่วนก็หยัง ไปไป
คือ ใส่อันคือปลาป๋องกับไข่เข้ากันสักคนเนี่ย
โอ้ยไปไปซื้อแล้วปลากระป๋องซื้อปลาหมึก
เนี่ย
ปลากระป๋องข่อยว่าเอาแล้ว
มันหันก็ว่ากินปลาป๋อง
บ่ข่อยอยากแล้ว
นี่อีนี่นี่
ซื้อกระไปก็ได้มาหุงให้หมา
เตี้ยแล้วบ่เตี้ย อันหุงบ่ได้บ่
บ่เป็นข้าวเหนียว
เตี้ย
เตี้ยลงไปเตี้ย
ไปละไป
มาพี่มาพี่มาพี่ใต้โต๊ะนั่งใต้โต๊ะ
มาพี่มาพี่มามาพี่
มันหนาว
หนาว
เสื้อผ้าก็บ่มีใส่
น้ำ
อย่างเงี้ย
ไปหมดเลยกาบแถวนี่
ข้อเบี้ยวละงัง
แห้งมากเลยสี่รอบไปยังสั่น
ยอดตรง
รถคันนั้น โอ้ยเสียศูนย์เลยมาหาพันอยู่บ่
อยู่กับจะซ่อมตัว
เจ็บไป
ยังก่อน
แก่เบียร์มาได้แล้วดอกเบิดขวดจังไปก็ได้ดอก ยากซื้อแมนมาใหม่อีกเลย ถามไปยึดซักกันเลยตัว
ของเขา เฮ้ยน้ำมาหรอ
เพราะอย่างนั้น
โอ้ยเขาว่ามาดอกหนาวไป เขาญาติน้ำ
มาก็บอกเล่ารถน่ะ
ฝนตกเขาญาติน้ำ
ไม่ใช่วัดไปโอ้ร้านสิหรอ
เอามาไม่เต่า
เฮ้ยสอนบอกไปเอาดิ
เขาแต่หลายๆวันไหน สอบไปเงี้ยมัดอีกละจะไปบอกเขา
แต่มื้อนั้นยามใส่แบงใส่กันแล้วยังว่าตาม
ผมต้องไม่ได้ซื้อเราเท่านี้
บอกแล้วแม่ใช่ไหมโอ้ยเหยียบปากแดง ปลาหมึกและปลาหมึก อืม ไปซื้อปลากระป๋องมาไม่อยากหรอกคัน ที่ปลาหมึกสองโตก็อิ่มแล้วนอน
เมียนอยู่เนาะ
ตัดนี่
อิ่มแน่นอน
แม่มึง กินปลาว่าน้ำเต็มหม้อ อยู่ถ่ายรถผุนว่างันแกงปลาเขาเหลือเลยนะเขาพอกินเบิด
โอ้เขากินบ่เบิดติมันหลายอย่างติ
บ่ หลายอย่างตัวตั้งไก่ตั้งหยังก็ซื้อไก่มันเป็นโตผุนเนาะก็บ่ได้กินน้ำเขา
อุบัติ มึงก็น้องก็ว่าเอากินน้ำ
ตั้งตำมะคุง
เนาะ แถวนี้ลืมเขาเนาะตำบักหุ่งก็ได้เนาะ
ไปว่ามันเหลือเหลือกินเนี่ยมันคุ้มข้อแบบนี้ก็เหลือแล้วทุ่มกว่าสองทุ่มหอดสี่ทุ่มแล้วท่านเท่าจมอยู่
ก็ไม่
ฟังเขามาแทนไปว่า นั่งจมหอดเที่ยงคืนเลย อยู่หันละเออ
คือผู้ คือผู้อยู่เฮียนนั่นล่ะ
เออ จมแล้วก็เรื่องนั่นแล้วก็เรื่องนี้สารพัดเรื่อง นะว่าว่าโกรธหนาเบื่อเลยว่าซั่น
อืม เออจมเดี๋ยวก็เลี้ยงนั่นเดี๋ยวก็เลี้ยงนี่มันนี่มัน
อืม จะไปได้มาแต่ไสอย่าสบายแต่พอยังโยดเด้อมึงอย่ามาแทนเขาแล้วนี่เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่คนมาแต่สมัย
มันนี่ อืมจมอืม เอาไปเบิด
กูว่าท่านเกิดกับมีซั่นดอกข่อยว่าจังซี่ล่ะเว้าให้ฟัง บ่ต้องเข้ามาซั่นดอกเป็นหยังจมอยู่หันฮอดเที่ยงคืนจังเข้ามา
เออ
บ่ต้องเข้ามานอนเลยซั่นดอก สั่งไว้มื้อใดก็มื้อนั้นมื้อใดก็มื้อนั้นเออ
คือกันตัว คันเมานี่จม จมให้เฮาแล้วมาจมให้ลูกจมให้ลูกบาดนี้ยัง
ตะกี้ ให้ มีน้ำบ่ล่ะ
มีอยู่ครับน้อยหนึ่ง
มันสิจอกว่า
เออ
มันเบิ่งกันนะ
เออเออ
เอาเรื่องซ้ำสอกันจังได
อืม
มันใหญ่แล้วที่แม่ให้บอกมันกระดอกกระเดียแท้ มันสิได้จบมันสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่มันสิไปเรียนบ่
อืม
ซั่นว่า บ่ไปเรียนเขาสิไปอัน
มอบตัว
มอบโตตีเขาสิจ่ายเงินตีเขาเป็นหมื่นว่าซั่นดอก ไปสิเป็นบ้ามันบ่ไปเรียนก็สร้างมันเถอะแม่ซั่นดอก เรียนบ่จบมึงซั่นว่า เบิดน้ำมันหลายแล้ว เจ้าเบิดมาซ้ำข่อยดอกว่าซั่นดอก
เออ เจ้าบ่ซอยข่อยหาวางสิเด้อ
เออ
มาแล้วแล้วว่า
มื้อใดมันก็บ่ได้ไปขอพอแต่เตียมมื้อใดก็แม่
มัน เออ
แม่วางสิ
เออโพดเว้ย โพดดิ บางหันจม เงินเขาโอนมาให้เฮา กดไม่ให้เฮาเทละห้าร้อย นอกนั้น มันจัดการหมด บาทนี้เศร้าเศร้ากูบ่ให้เอาเข้าบัญชีมันแล้ว
กักเลย อืม
กูสิไปเปิดบัญชีใหม่บัญชีใหม่หยังบัญชีเก่าเจ้าก็เอาเข้าทำไม บอกเขาไหม
ตูยังหลายอันแท้
อืม
บ่ คันเอาเข้าบัญชีเราแล้วก็ไปกินเหล้าเมาตัว
บอกเขา
เบิดมื้อเดียวนั่นแหละเนาะ
อัน คันว่าเขาโอนมาให้พันหนึ่งก็กดมาให้เฮาห้าร้อย บ่ซั่นว่านอกนั้นจัด เจ้าเห็นน้ำมันบ่เจ้าได้ใส่น้ำมันบ่ซั่นว่า บ่แล้วซั่นดอก คันว่าโอนมาสองพัน ก็ห้าร้อยคือเก่า
กักแต่ว่า
นี่ก็บ่คิดพอยามให้เฮาไปกดแหม
ห้าร้อยแต่หลายเที่ยมันบ่
อันจังว่าบอกลูกจังได บ่บอกบ่สอนกันติพะนะเอาเจ้าอยู่บ้านเจ้าก็บอกสอนมันเถอะแม่ว่าซั่นดอก ข่อยบ่ได้อยู่ เอ้ยกูรำคาญว่าซั่นดอก อีนี่ก็เข้าห้องมิดจัด บ่มาฟังน้ำเฮาแหม กูนอนกูบ่นอนแม่มันละมื้อนี่ว่าซั่นดอก
คือก่อยละกูนอนเลย เขาเทศน้องฟ้าแต่เขาว่าแต่เที่ยงคืนจะเศร้าเทศแต่ดอกนั่งเทศเรื่องนี้แต่ดอก เล่นเขามาหาสแต็กอีหยังแต่ดอก
กูสินอนก็บ่ได้นอน
ฟังเทศอยู่นี่แต่ดอก
กูบ่นอนแม่มันดอก
ใจให้เมื่อไรก็เมื่อนั้นมีผักหลังๆนี่ตัวยังไข่แน่นี่บ่ใส่จมปานใดนี่
กูก็แฮงเมียสนุก ถ้าอยากกินหยังเฮ็ดกินเลยว่าซั่นดอก
กูบ่เสียเด้อเบอร์นึงข่อยวางสิละจมตัวมีหยังบุกูบ่เสียเด้อว่าสูบซ่าอารมณ์ดีมึงให้ขนาดข่อยวางสิละ เศร้าสูบเถอะดอกข่อยวางสิละ ต้องสูบเลยมัน บ่แม่นซ่าอารมณ์ดีดอกมันอารมณ์ร้าย มันเปลียงยาเขาเถอะดอกข่อยวางสิละว่าให้
หรือยังวะ
เศร้าสูบ นะว่าว่าบ่ได้น้อสิเศร้าจม มันนั่งจมอยู่หั่นล่ะนะว่าเฮามานอนเถอะดอก
อืม
แม่มันนอนหลับเบิดว่าว่าบ่ซั่นเพิ่นเข้าไป ที่แท้ตุข่อยบ่ได้หลับตุข่อยนอนฟังอยู่ว่าว่าก็พากันหัวจะปากจะปาก หลับเบิดว่าแน่นอนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า คือมันคือมันอันนี้กูนอพะนะ อืมไปก้มซ้อมเบิ่งหน้าตุข่อยบัดนี้เปิดไฟสายบาดไม่ใช่บาดเอ้ยมันก็เหลี่ยมตาเนาะคนก็มืดตาเลยนั่นมัน นะว่า ไปจี้แต่ตาเฮาสิไม่ไปสิไปอดหลับได้เนาะก็มึนเบิ่งหน้าก็มึนมา นั่นมันบ่นอนจักคน มันแกล้งกูตอนนี้ว่าซั่น หามือเอ้ยซะดอก ว่าซั่น ถ้าเขาตลกเฮียนข่อยโอ้ยกูอดหัวก็บ่ได้แต่ดอกข่อยว่าจังซี่แหละแต่ว่าหัวว่าซั่น พอเป็นบ้าติหือบ่เป็นบ้าดอกซั่นดอกมันแกล้งเล่นซั่นดอก
ยามมื้อเช้ามาเขาถามว่าบ่ได้จมดิ
ลืมเบิดคือบ่ยหยุดซั่น
เฮ้ย ผู้ใดสิจมบ่ได้จมจักเที่ยเด้อ
น่าเสียใจไว้ติมันบ่มีเหตุการณ์ คือบ่ยหยุดยังมาตูกูเด้อว่ากูจม กูบ่ได้จมนะเทื่อโอ้ยมีพรว่าจังได๋บ่หมาตัวใดมันจมเมื่อคืนนี่บักห่าใดบ่มันจมอยู่นี่เมื่อคืนเบิดคืนนั่นน่ะ
บ่ได้หลับบ่ได้นอนเว้ย
อืมจนพระเยซูสอนว่าโอ้ยบัดนี้บ่ต้องไปเว้าให้พระโยชน์เด้อเราบ่จมแล้วซุมื้อนี้ซั่นดอกเราบ่กินเหล้าเราบ่นี่เราบ่จมข่อยว่าจังซี่มันเจ้าบาดมาแทนพระเยซูซั่นดอกมันตายแทนกันไว้คักข่อยว่าจังซี่ดอก จมนี่โอ้
โอ้นายเว้ยเย้ย
จะจมแบบพริกตะกี้กันโอ้ยจะว่าปวดประสาท
เขาถาม อันเท่าเท่า
จม
บ่ต้องสิแตกดอกว่ากินแล้วมันจมว่าซั่นดอกว่า
แม่น
ผู้ใดล่ะละจมเพิ่นว่าบ่แม่นเจ้าติจมเพิ่นมาว่า
ว่าเขาจะเลยว่าจะของจมอยู่เบิดขึ้นมาว่าเนี่ย
ที่นอนไม่ได้นอนเนี่ยเดี๋ยวก็เบาเลี้ยงนะเดี๋ยวก็เบาเลี้ยงนี่กูละลามไปหาน้องเบิด
แม่น เบิดเบิดเบิดโคตรเลยล่ะพระเยซูสอนแล้วเลยจม
เออ บัดยามนั่นกู กูพาไปเบิดบัดยามกูกูเก็บเป็นเอ็นอุ่นมันบ่มาพาหากูไปแล้ววะ
เออ
จะเป็นอีหยังว่าซั่นดอกรถโรงพยาบาลก็มีโทรเอิ้นเลย
นี่ก็ขี้พี่ตัวประมาณนี้ ไปฟรีมาฟรีวะ
เออ
ไม่ได้เติมน้ำมันให้เขาดิรถโรงพยาบาล
แม่นอยู่
ขี่ฟรี
โทรเอิ้นรถโรงพยาบาลเลยว่าซั่นดอกหนึ่งหกหกเก้าว่าซั่นดอกบอก
อืม เขามาไว้จังหยังแมน น้ำมันก็บ่ได้เติมบ่ได้เสียค่าหยังไปฟรีมาฟรี
อืม จะเหมือนคักซะมื้ออื่นว่าสิไปฉีดวัคซีนดิที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นว่า
จริง
เออ
เดี๋ยวมา
ไป
เข็ม
กินเหล้าแต่
เดี๋ยวไปฉีด
สองเพิ่น
มื้อเช้า
บ่ล่ะ
จักแล้วแล้วเบิ่งคักบ่บู้เหล่า โอ้ยกูมันนายดิ
เอ้ ยมันสินอกเด้
อืมแม่นอยู่ อืมนาย
บ่ต้องงดกินนี่บ่แม่นพญสอนเรา ที่แตกแต่แกถามว่าเจ้ากินเบียร์มาสิบ่ครับมื้อคืนหมาตัวใดแดกบ่ซ้ำปวดนี่ข่อยว่าจังซี่ล่ะ
อัน ก่อนสิไปฉีดยา
ก่อนสิไปฉีดยาเรากินซุมื้อดิเราบ่เป็นหยังดิ
โอ้ใครเตือนแล้วบ่เป็นหยังแม่ โอ้แล้วกำลังดีอยู่
แล้วก็เว้นแค่มื้อเดียวมื้อหลังมาแล้วก็ใส่แล้วเออ้
อืม โอ แล้วบ่เป็นหยังใครอยู่
เดี๋ยวกูก็ได้ผัวใหม่ซั่นดอกห่าละผีลงไปซั่นดอกข่อยว่าจังซี่ล่ะ กูเอาผัวใหม่เลยซั่นดอกฮึวางซั่นติว่าซั่น เอาอีหลี
ว่าจังซี่ล่ะมึงตาย มึงตายมึงจะเอาผัวไหมกูบ่เอา กูสิทิ้งทางมันนี้ แล้วกูสิตีนทีมันนี้แหละบักไหนมาก็ได้ว่าสนุกกูเบี้ยว่าสนุก
บอกใส่มันนะฮึเจ้าผัวใหม่ติโอ้ยเอาแล้วซั่นดอกเอาแท้ๆข่อยว่าจังซี่ล่ะเอาเลยซั่นดอก
กูละนายเว้ย
บ่ได้สนที่ตายแล้วแม่ก็บ่ได้เงินนี่ซั่นดอก หึ
อัน
ว่าซั่นเพิ่นว่า
จมให้เฮา ก็บ่ก็บ่ปากบ่เว้าดอกบ่สิสิบ่เว้านำเลยเท้าเท้า
ก็เลยได้เว้าดิ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ตายง่ายดอกกองกองกองมา
เขาเมาจนว่าร้อนแล้ว
ถูกบ่นอติ นั่นเห็นว่า
ไม่คน
แล้วว่าพ่อมันง่ายดินถ้าได้ถึงนี่ พ่อเพิ่นเอา
ได้บ่ล่ะซา
บ่พ่อบ่พ่อบ่พ่อ
ใช่อยู่ไส
น้ำพญศักดิ์
น้ำพยันซักตัว
มันเป็นอีก้อยกับบีติ๊กอีหัน
ไปถามเด้อเขาอยู่ตีนแดง เดี๋ยวไปหาพญายซักโลด
มันแตกเป็นนี่แตกที่สุดกูลง
เอ้าเจ้าคือมาซื้อ
แต่ก็สิได้ชอบตัว
ปลาหมึกมา
โอ้ยแต่มึนมึงแง่ตานั่น
นะว่านะว่ามากินลูกชิ้น
ไม่กิน มันสิไปหื้อ
เออ จักบาทนี่สอน
สามหา
แต่จักโตนะมันก็นะ
เดี๋ยวนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินเข้าไปกวนซ้ำ เก็บไปสะแบงมาปิ้งกันคือกันเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบตัว
สี่สามสิบห้าบาท
อืมตัวละสามบาทห้าสิบตังค์
แม่จะสวยขายสิบบาทได้สี่โต
ละ
อืม
ว่า
สิบบาทได้สี่โตเอา
บ่แพงดิเด้อ
อืม
บ่แพงดิถือว่ายี่ก่อย
อืมไม่ได้ไปตลาดเนาะโลละซื้อจัก
ยี่ก่อยได้สิบโตนะ สี่โตสิบบาทบ่สิบบาท ยี่สิบบาท แม่น
อืม
เสียสามตัว
โอ
เออ้
ยหมอเขากูจะหมดแค่หมอเนาะบ่ใส่บ่มีกู
บ่ใส่จังไหนบ่ทันได้นั่นอยู่ขอยจูไฟเขาบ่ทันน่ะ
โอ้ยเมื่อยดิ
เจ้ามันก็ตลก หมาสอนเจ้าบ่ได้เข้าไม่หมาติ
เขาหยัง
เขาเอียง
เข้าไปไหม
ต้มข้าวเหนียวโลดให้มัน
เงี้ยอยู่เอาน้ำกระต้มให้มันก็ได้ต้น
เออข้าวเหนียวมาต้มโลดอยู่เฮียนก็ต้มข้าวเหนียวคือกันล่ะ
หมอนฮ้อนไหม
จมให้เฮาปูดปูดยังมื้อเช้ามากันว่าบ่ได้จมถึงตัวเฮ้ย
อาจารย์มาละ
กูอยากทำใส่หนีเด้วะ
มึงสิรังไฟให้มึง
บ่ต้มใส่หม้อนี่เด้
เมาหรอคือไดบุ ป่านนี้
บ่โทร
บ่โทรมาโทรมาแต่หาโมงพูนหาโมงกว่า หาโมงครึ่งโทรมาหาแม่อยู่หกโมงจะจังโทรมาเด้อ
หมอนั่น
แม่ว่าปานนี้นอกแล้ว
อีข้าวเหนียวเลี่ยนอ่ะรวมรวมเลย
เอานี่มันหยัง
ของเจ้าตัว
ดุกโอ้กระดูกไก่ให้หมา
กระดูกไก่ให้หมาข้อยก็ได้แล้วให้หมาข้าวเหนียวตอนนึง เปา
จานมาละ
โอ้ย มื้อนี้เติมจักบาทโทรศัพท์
ห้าสิบก็เติมให้ห้าสิบ
เออ ยายใส่พญานาคไปเติมให้บ่ได้แม่เงินบ่พอขาดอยู่เท่าไหร่สามบาทเอ้าโอ้ยบ่เติมก็บ่เติมหัวมันล่ะ
นี่
ค่าบริการคือบ่ขอแม่ค่ะ
นาย เอ้า อืม แม่เด้อ
เอาเอาไปใส่เนี่ยโจเนาะ มันหลายหด
โอ้ยนึกไม่ได้หลายบ่นะ
อ้าสุดเต็มหม้อแล้ว
ฮะ
ไปว่ามันหน่อยข้าวต้ม
ได้หลายบ่น้ำมาต้ม
หลายอยู่ดิหลายอยู่ดิ
กินไปละ
ยิ้มบ่
แล้วพอสิทอดไข่บัด กินแมนทอดไข่อย่างนั้น
สิก็ทอดไข่เหี้ยนล่ะ
ว่าจะเป็นยังนมกระไร เออ
โอ้ย
โอ้ยแจกเอาไปยังก็ได้
เอียง
โอ้ย
บ่นำนึกว่าโทรศัพท์
กูเลยว่ามันโทรศัพท์ตก
เนาะมันดังคือกัน
มันได้หลายบ่น้ำถ้วยน้อยนึงนั่น
บ่เคยใส่ถ้วยหน่อยจักเที่ย
มันต้มถ้วยบักใหญ่นะอยู่เฮียนไหม
ไปเห็นนั่นบ่
อิหยังข้าวต้ม
ต้องเขาให้มา
ต้มไข่ให้หมา
อ๋อ
เห็นไหมละ
หมาอิ่มบ่พูดหมาหิวเขา
ป้าดตัว
มันบ่คือข้าวเจ้าเด้ข้าวเหนียว
แม่นอยู่ใส่อีกโลด
โอ้เดี๋ยว
จักสองถ้วยมัน
ใส่อีกโลดเข้าไป
ผู้ใดสิว่าหยังเนาะ ข้าวเหนียวเขาก็ว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าเขาว่าข้าวเจ้ามันก็บ่คือกันล่ะ
รู้อยู่ข้าวเจ้ามันนั่นต้มแล้วมันขึ้นหม้อข้าวเหนียวมันต้มมันก็อยู่ซ้ำเก่าข้อยก็ฮู้อยู่
อืมแม่นอยู่
แต่แต่หมอ
เอาใส่อีกไอ้ตัวสิยากหยังเขาไปบ่บ่อยากไหม
ก็ใส่ถ้วย ใหญ่หนึงก็บ่ทันก็เครื่องกระทัน
ว่าสิไปตลาดซื้อข้าวหมู่นั่นข้าวหมานบ่ได้
เขาว่าที่อัน
หยุดจากมื้อบ่ได้ไป
ซื้ออันข้าวเจ้ามาหุงสิไปซื้อบักเขือยาวกับ
ผัดเนาะ
หมูมาอัน
แม่น
ผัด
ตลาดบ่ายเบิดแล้ว
ซั่นเด้
โอ้ยสอนไฟลุกใส่ไม้วัดไม้วัดไม้วัด
ไม่ก็สร้างหัวมันเถอะหัวเราบ่อื่นดอกโอ้ยขัดแขน
ทางปีนบ่ทันหยังหรอก
โอ้ย
แช่เขา
เขาจะอุ่นอยู่ลูก
มันสิกินข้าวดิบาดข้าวกับลูกชิ้น
ผมว่ามันกินอิ่มหรอมั้ง กินอีกด้วยเจ๊
เอา กินแล้วเนาะหัวก็อยากเนาะหัวบ่
กินจนว่าได้อิ่ม
คุณเด่คุณเด่ที่หัวหัวอะไร
อึด มื้ออื่นเฮาก็บ่มีหยังหรอกมีแต่แกะแบบเพิ่นน่ะ
กินได้กิน
โอ้สาธุ
เออกิน เออกินลูก
แต่แกบอกตุข่อยกินมะพร้าวเช้าแลงเด้อบาด
มากินรวดเอาพุ่นเอาอันคือเครื่องปั้นแม่นหมากฟงออกลงๆทั้งทางพุ่นแม่
ต้มบุกกระแซ่บไปด้วยนี่บัด
เออ
หวานดี
แม่นอยู่ผู้หญิงกินมันดีแล้วว่ะ
เออดีนั่นล่ะแต่ว่าจักดีบ่ดีล่ะเสียงไปทั่วทีบเมียดนั่นเป็นขวยอยู่ทางใต้พุ่นมีแต่ปะมีแต่อันบักพร้าว
อากระแซ่บทุกข่อยเป็นหยัง ทุกข่อยกินเป็นหยังเป็นหยัง
ย้อนไปน้าผู้อื่นแมันบ่
อืม
แต่ทุกข่อยกินหลบเป็นหยัง
เอาขัดกับไผว่าหยังก็กินแต่แม่บาดนี้ตัดมาบาดมีแต่บักแก่ๆนี่นะกองโจโกยกินบ่ได้กะลาดำมันหยำบ่ขาดเนื้อมันแข็งบาดนี้ไปปาดซีมนี่ตัวไหนอ่อนซีมไว้ซีมไว้นี่บัด
ผลมาก็จะมาตัดเอา
เออ
ก็จะไปเอากอไก่มาให้
น้อยน้อย
เอาอันเต็มรถเราตัดมาหัวหน้าเด่น
หัวหน้าไหน
หัวหน้าโตนี่แล้ว
ตี
สิไปให้แม่เฒ่าเผาขายยังมาอยู่
โอ้สั่นดอกว่าตี
เต็มดากรถเราอยู่นั่นหัวหน้าเกียร์เราไปแซงเดียว
เออ ตีเออเออเออไปไปเผาขายเบิ่งกันน่ะ
ที่ บอกขายเบิ่งกันนะไม่ซ้ำ
อืมหน่วยน้อยๆแห้งหวานนี่หมูนั่นที่ขายหน่วยห้าบาทสิบ
อืม
โอ้
บาทติ
ยบานเมื่อวานคอยว่าเจ้าจักเบิดเลยอยู่ต้นไหนก็ได้นั่น
เดี๋ยวรู้จักเสียนลูกข่อยทดสอบมั่งมันแล้วยังไงทุกคน
แม่กระทั่งเหนียวเนี่ยต้นต้นเหนียวข่อยเร่งไปเหรอเหนียวหน่อยเป็นพุ่มอยู่เหนียวมันว่ากูเรียกว่าปาดที่นี่วะข่อยเร่งมาเลยโอ้ไม่มีผู้ใดดอกว่าเลยข่อยคงจักเลย
หยัง
นี่ต้นนี่ต้นอยู่ไฟทางนี่น้อยหน่อยลูกดกนั่นแต่ว่ามันน้อยน้อยน้อย
แล้วผู้คนสองคนนี่ละไปกินนั่งกินแม่ลูกก็ตอนแล้วเขาไม่ต้องไปไหนกินแล้วสอน
หลักฐานบ่ทิมบัดที่นี่หน้าเมื่อเฮ็ดโคลอกิเรียอยู่
ลูกขึ้น ที่ว่าไอ้บ้านผู้ข่อยห้ามกินแล้วเนาะลูกขึ้นมารถตะแก่จอดแต่เลยเขาไปเห็นเขาปวดตลกก็จะไป
หน่วยที่มันมีอันเป็นขุยออกมาแดงๆอันน้ำเปลือกมันนั่นบ่กินนี่เพราะว่าพามันแล้วมัน
อืม มันแก
มันบ่แก่มันสิเป็นแบบบ่มีน้ำแหมเป็นกะลาดำแหมเป็นเป็นบักพร้าวหลอดแหม
โอ้ อือหือ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวการนี่ไอ้ว่าโอ้ยังขึ้นบ่ผิดยังว่าอยู่แล้วเราถึงใจบ่บ่ถึงคอนี่นั่น ถือรับเงาหน่อยโอ้
เอามานั่งตุข่อยนั่งปลากินโอ้โหว่าเถอะแกมานั่งกินนั่งบอกกัน
ก็แก่จังว่ามาแต่บ่ถึงยืนกินเอามีสามก็บ่เห็นเราใช่ไหมคือเจ้าบ่เห็นเขากินบักพร้าวกี่พัน ลักกินอยู่ใต้ต้นเลย ตักว่าตัวไหนที่บ่ข่อยบ่ฮู้จักบ่มีบ่ข่อยจัดการหมดแล้ว ตัวไหนบ่แซ่บบ่ข่อยบ่กิน
เดือน มิถุนากรกฎาเนี่ย บ่ต้องไปถามผู้ใดว่า อินทผลัมตัวไหนหวานถามแม่ยายบัตร
แต่เก็บมีไว้ก็บ่กล้ากินหรอกเจ้าสิไปจมว่าหยังเลยมันสูเขาปิดกินเลย เอาไปต้นไหน หวานมาเนาะ แซ่งไหน
เนี่ยข่อยรุ่นเนี่ยเนี่ยของข่อยคือบอกว่านี่นี่
หวานมาเนาะโอ้ย บ่หวานมาบ่หวานมา
มีทู่สองต้นนี่ไหม
ฝาดฝาดฝาด
ต้นนั้นก็แม่นนี่ต้นงัวกิน
นี่มันโลนมาสันเนาะมันโลนลงไป
ไป
อ๋อมันแกมโลนเนาะแต่ว่าหวานคักดิ
ร่วมมือแล้วจะก็จะเป็นปอบ
เออ
เนื้อดำๆ
รถแล้วก็ก่อนก็เก็บมาไว้ตัวก่อนก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ไปทำงาน
เมื่อนั้นเถาแก่มามันพากันนั่งเว้ากันเซ้ยกินมะพร้าวเซ้ยบ่หัวเถาแก่เข้ามา
แล้วก็ของมาเลยหมดถึง
ยังเหมือนแรง
อืมยืนกินแล้ว แต่ว่าเห็นเขากินมะพร้าวอยู่
ทำแล้วข่อยเป็นเฒ่าแก่เขาก็สิว่าป๊าดบกกกระโถ นั่งกินบักเผา
นั่งอยู่ก็ละมุนมันก่อน
แต่มันเลี่ยงที่ดากแดงยิ่งขึ้นเลยเนาะ
บ่สิดาก็บ่เป็นหน่วย
ยืนกิน แม่เนี่ยหันมาคือเป็นน้อยกับเขาก็กินดี
โอ้ยมันสิเป็นยังไงเลยผมว่ามันก็ปิดมาเต็มคูเต็มแข้งเลยมาตั้งไว้น้ำมันนี่ ผมบอกกิน
บางแรง
ปิดมาเพียบักทีนี่
แต่ถ้าคนที่ก้มเดียว บอกข้าวมาเนี่ยน้ำเอ้ยมันกวางตัวที่นี่ ข้าเบิ้งหน่วยเล็กแก้ก็เอาถิ่มไม่อ้วนได้กินไหม มาใส่เขา
เสียงไว้ กิน
ใส่เขาลูกไหม
เสียงไว้เลยมั้ง
แท่งหนูกันมันแก่ไหม
บ้าเขาลูก
โอ้ย
เอาอยู่ฝั่งไทยฝั่งไทย
งัวเขาคอกแล้วเอ้ยมันกินกับข้าวก่อนเขา
ที่มะพร้าวต้นนั้นมันเป็นตาแซ่บเด้อ
มือน มือนก่อนไปส่งมัน